AunPun Vlog สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะไปโลตัสแต่ ยางรถมันเราเป็น
ยางรถยางรถเราแบนไหนดูสิ ว้ายแบนแต่แต่เลยค่ะน้องอัณปัณ แล้วเราจะไปยังไงอะคะ แล้วเราจะไปกันยังไงล่ะคะ แล้วนี้จะทำอะไรเหรอ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะสูบลมยาง ไปนะคะแล้วก็จะเอาไปที่อู่กัน อ่ะเดี๋ยวเราดูพ่อเราสูบลมกันดีกว่า
ตอนนี้นะคะเรามาทำแล้วเรากำลังจะเข้าโลตัส
ตอนนี้เราเอารถมาทำแล้วนะคะระหว่างรอรถก็คือเราจะไป หาอะไรอร่อยๆกินที่โลตัสกัน
Okay.
ไปค่ะ
แต่ไม่รู้มันจะได้ไหมอ่ะ
ไม่น่าจะได้หาอะไรอร่อยๆกินแล้ว
ก็จะลองดูให้นะ
น่าจะต้องเสียเงินอย่างอื่นมากกว่า
เผื่อได้ก็จะโชคดีไปนะแล้ว
อัณปัณทำอะไรคะลูก จริงปะอัณปัณทำอะไรคะ
กำลังหมุนยังไง
ถุงกาชาปองแต่ว่าตอนนี้เราแลกเหรียญก่อนใช่ไหมคะ
เอา
อ่ะ
เอามา
มาลูก
ใส่ข้างละสาม
โอ้อัณปัณอยากได้คูโรมิ กระเป๋าคูโรมิ นี่อัณปัณจะได้ไหมถ้าไม่ได้เป็นไรไหมคะ
ใส่ไปอย่างละข้าง
ถ้าได้ตัวอื่นถ้าได้ตัวอื่นแบบตัวที่ไม่ถูกใจเป็นอะไรไหมคะอัณปัณ
ใส่
ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะใส่สองข้างแล้ว เขาให้ใส่กี่เหรียญอะ
ใส่สามเหรียญลูกใส่สามเหรียญเลยใส่ลงมาอีกสองเหรียญ
อ๋อ โห อันนี้คือ หกเหรียญพร้อมกัน
ยัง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 ใส่อีกเหรียญหนึ่ง
อ่ะแม่ใส่ให้
อ่าหมุน
พร้อมไหมอ่ะอัณปัณหมุน ได้ไหมคะ
อันนี้หนูอยากได้พอดี
ไหนดูซิ
อันนี้หนูอยากได้พอดีเล
สีม่วงด้วยโอ้โห
ย พี่วุ้นหนูได้อันนี้
ไหนเอามาให้ดูหน่อยสิคะ ว้าว แกะไหม แกะเลย พ่อจ๋าช่วยแกะให้หน่อย
แกะให้หน่อยแกะ
แล้ว อย่า แล้วอะไรรู้ไหมเนี่ย
มีสี่เหรียญเฮ้ยเหมือนกันเลยอ่ะ
สีเดียวกับเสื้อเลยจ้า เหมือนเด๊ะ เหมือนไหมคะ ว้าว
มัน
รองเท้าด้วยโอ้โห
เหมือนกันอ่ะ
ค่ะ
พี่วุ้นนะคะ
ตอนนี้เรามารอลุ้นของพี่ปุณกัน พี่ปุณ พี่ปุณหยอดอะไรอะครับ อันนี้คือตัวละครอะไรอะนะปุ๊กไม่รู้จักอ๋อ
วันพีช
วันพีซ ไหนอันนี้เหรอ
เป็นเรือ
เอ๊ะ เรือลูฟี่เหรอ
อันที่จริง
อันนี้พี่วุ้น พี่วุ้นได้ชินจัง โอ้ แต่ละคน อ่ะ
แม่ไม่มีที่หนูเต้นที่โรงเรียน
อ่าป่ะ ทำไมอ่ะ เราไปนั่งข้างกระจกไหมคะ ไปนั่งข้างกระจกไหมลูก ไปไปนั่งตรงนู้นกันเถอะ นั่นแหละ อันนั้นแหละ นั่งตรงนี้นั่งข้างกระจกดี น้องมันนั่งใน มาค่ะ นั่งเลย อืม ไม่นั่งก็ได้ แล้วทีนี้หนูจะทำอะไรคะ เรามีกระเป๋า กระเป๋าตังค์คืออะไรคะ
แม่
หนูทำอะไรอะลูก
แบอย่างนี้ให้หน่อย
บอกเพื่อนๆหน่อยหนูจะทำอะไร ตอนนี้เราได้กระเป๋าใหม่มาใช่ไหมคะ กระเป๋า ความหมาย ค่อยๆ เดี๋ยวเราย้ายจะเอาแบงค์หรือเอาเหรียญมาใส่กระเป๋าใบนี้ ให้เลือก
เอา เอาทั้งอย่างเลยสองอย่าง
แม่ว่ากระเป๋าใบนี้น่าจะเล็กกว่าหรือเปล่า
ไม่อะ
อ่ะงั้นเราเอา เราต้องเอาแบงค์ใส่ก่อน
เรียนดิ
เอาแบงค์ใส่ก่อนดิเราค่อยใส่เหรียญลงไป
ก็ได้
เอาแบงค์ใส่กระเป๋าใบนี้ไว้ เหมือนกระเป๋าใบนี้จะเล็กกว่ากระเป๋าหัวใจหนูนะ แล้วกระเป๋าหัวใจหนูไม่ใส่อะไรแล้วเหรอคะ เสียใจ ตอนนั้นยังรักกระเป๋าสีเทาอยู่เลย ได้ของใหม่ก็ลืมของเก่าทันที
ก็ตอนนั้นน่ะมัน ก็ตอนนั้นน่ะหนูยังไม่มีกระเป๋านี้ไง
อ๋อ หนูก็เลยรักกระเป๋าสีเทา
หนูก็เลยใช้ไปก่อน
แล้วตอนนี้กระเป๋าสีเทาจะไปไว้ที่ไหนเหรอคะ
ก็เอาไป เอา เอาไป
เอาไปเก็บไว้ไหม
บริจาค
เอาไปบริจาค ว้าว เราก็คืออะไรที่เราไม่เอาแล้วเราก็เผื่อแผ่มันยังไม่พังไม่เสียใช่ไหมคะ
อืมก็เอาไปบริจาคได้
โอเคเดี๋ยวต้องเอาไปทำความสะอาดก่อน เอาไปทำความสะอาดแล้วก็บริจาค
แม่
อืม เดี๋ยวลองดูก่อนว่าคุโรมิจะใส่พอไหม แต่อันนี้ไม่ค่อยแข็งแรงนะ ถ้าถือต้องถือแบบอุ้มไปนะคะ ถ้าร้อยอย่างเงี้ยจะหลุดได้
ระหว่างที่เรารอเรา ระหว่างที่เรารอรีซีก็ยางรถให้เราเราก็มากิน เค เอฟ ซี รอค่ะ
โอเคเลย
นี่หนูย้ายเหรียญใส่กระเป๋าคุณอามีหมดแล้วนะอย่าเปิดให้ดูค่ะ อืม
ว้าว เงินเงินที่เราเก็บไว้เราจะไปทำอะไรเหรอคะ เงินที่หนูเก็บไว้อะ
เอาไปซื้อของเล่นที่แพงๆ
ซื้อของเล่นที่แพงๆ แล้วไม่เก็บไว้ซื้อข้าวเหรอ เพราะว่าพ่อกับแม่ซื้อข้าวให้อยู่แล้ว แต่พ่อกับแม่ไม่ซื้อของเล่น
เก็บไว้เรียนออนไลน์
จะเก็บไว้เรียนออนไลน์เป็นคอร์สอะไรดีคะ ภาษาอังกฤษไหม
เพราะเรียน
ภาษาอังกฤษ
เพราะภาษาไทย
ภาษาไทย
ภาษาไทยกับภาษา
<laughs> ภาษา ภาษาไทยเดี๋ยวแม่สอนให้เอาไหม
ภาษาตอนนี้
มาแล้วค่ะ
ว้าว
ว้าว
เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี ว้าว
ใส่กระดูกมั้ง แน่นอน
เดี๋ยวตอนนี้